ดูนะคะทุกคน วันนี้ควรก็ใช้วิธีการทักทาย ChatGPT นะคะ ต่อจากที่ควรได้เคยคุยกับ ChatGPT ไปแล้วนะ แล้วควรก็สามารถที่จะมาคุยกับเขาต่อในวันไหนก็ได้ เพราะว่า ChatGPT เขาจะ บันทึกเรื่องของเราที่คุยกันมาก่อนหน้านั้นไว้นะคะ ควรเคยคุยกับเขาเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ วันนี้ก็เลยมาสวัสดีทักทายเขาตอนเช้านะคะ ควรใช้ภาษาที่ว่า สวัสดีผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดของฉัน แล้วดูนะคะว่า ChatGPT เขาจะตอบเรามาว่ายังไง มาแล้ว <laughs> ChatGPT เขาก็พูดเป็นภาษากันเองกับเราเหมือนกันนะ เขาบอกว่า สวัสดี พร้อมช่วยวางกลยุทธ์การตลาด ให้ร้านของคุณปังยิ่งขึ้น วันนี้มีอะไรอยากให้ช่วยบ้าง โปรโมทร้านหรือว่าวางแผนคอนเทนต์ หรือว่าใช้ AI ช่วยเพิ่มยอดขาย นี่ AI รู้ใจ เพราะว่าทำไม AI ถึงรู้ใจอะเหรอ ก็เพราะว่า ควรได้เคยใช้ ให้ ChatGPT อ่ะเขาวิเคราะห์การตลาดให้ก่อนหน้านี้แล้วไงเขาก็เลยพอเวลาเรามาคุยกับเขาต่ออย่างเงี้ยเขาก็ประมวลความจำที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็เอามาใช้ต่อในการสนทนาครั้งนี้ได้เลย นี่เป็นความเจ๋งอย่างหนึ่งดูนะ โอเคเลย ไป แล้ววันนี้ควรจะให้เขาช่วยวางแผนการตลาด โดยมี หัวข้อดังต่อไปนี้ โทษทีพลาดไปหน่อย คือ enter ไปเลยอะ ยังไม่ได้ใส่เนื้อหาเลย ChatGPT บอกว่าได้เลย ส่งหัวข้อมา ครับ รอเดี๋ยวนะครับ คุณ ChatGPT ไปเลยจ้าทุกคน เราจะมาดูศักยภาพของ ChatGPT นะคะ ว่าเขาจะมี เพิ่มสินค้าเป็นนิทาน AI และการเปิดคอร์สสอน ทำนิทาน AI จุดเด่นและความแตกต่างของสินค้าเสน่ห์สินค้าเราคือนิทาน AI นี่แหละใช่เลย สุดท้ายแล้วเราก็ได้ ข้อมูลมาสินค้าของเราก็คือนิทาน AI แล้วก็การเปิดคอร์สสอนทำนิทาน AI ChatGPT ก็ให้จุดเด่นเรามาเลยนะคะว่า จุดเด่นของและความแตกต่างของสินค้าของเราและเสน่ห์ของสินค้าเราก็คือนิทาน AI ที่สร้างจาก AI มีเอกลักษณ์ แล้วก็สามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับเด็กและผู้ใหญ่และผู้ปกครองได้ คอร์สทำนิทาน AI คอร์สสอนที่ช่วยให้ทุกคนสามารถสร้างนิทานด้วย AI ได้เองโดยที่ไม่ต้องมีทักษะด้านศิลปะหรือการเขียน มีความโดดเด่นก็คือนิทาน AI มีภาพประกอบสวยงาม เรื่องราวสร้างตามคอนเซปต์เฉพาะของลูกค้าได้ แล้วก็ คอร์ส AI สอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงการสร้างนิทานที่ช่วย ที่ขายได้จริง มีความแตกต่างจากคู่แข่งก็คือนิทานสามารถออกแบบให้เหมาะสมกับเด็กและช่วงวัยได้ โอ้ยเก่งอ่ะ โอเคเลย สรุปแนวทางการตลาดใช้ TikTok สร้างไวรัลกับนิทาน AI ไลฟ์เวิร์กช็อป ทดลองฟรีเพื่อให้คนได้เห็นศักยภาพ AI แล้วก็จัดแพ็กเกจเรียนคอร์ส รับนิทาน AI ส่วนตัว แล้วก็ขายให้กลุ่มพ่อแม่ครีเอเตอร์ แล้วก็นักธุรกิจออนไลน์ <laughs> แผนนี้จะ ช่วยให้นิทาน AI คอร์สนิทาน AI เติบโตไปด้วยกัน ถ้าต้องการขยายไอเดียเพิ่มแจ้งมาได้เลยนะ น่ารักอ่ะ โอเค นี่ก็คือวิธีการที่เราคุยกับ ChatGPT นะคะ ขอบคุณเขาซะหน่อย ขอบคุณ ด้วยความยินดี